วันนี้จะมาเล่นกับแฟนกันนะครับผม เรียบเริ่มจากการสร้างห้องก่อนนะครับผม ครับ วันนี้ผม อ่าตัวไหม่ผมนะครับ ตัวเก่า ผม อ่า <coughs> อ่า แป๊บนึงครับถามแฟน แป๊บนึงครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย อย่างนั้นก็ อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่มี วี พี นะ ตัวเก่าผม แจก แจกแล้วครับผม เฮ้ยเดี๋ยวผมกล่องนี้ครับผม เอ้กล่องกล่องมาซื้อมา อะไร ได้เลย อะไร อะไรใหญ่อะไร งงครับโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูในห้อง เก็บปืนนะครับโอเคไม่มีครับ เอ่อ อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เนี่ย ครับ ทำไมแฟนผมมันไม่ขึ้นออนไลน์ ขนาดอยู่เซิร์ฟเดียวกันเลยนะ โอเค แพม อ้าว
Okay, let's go.
โอ้โหโอเคครับเดี๋ยวผม ขอ โอ้ผมขอตัดคลิปตอนไปตอนที่ผม เล่นกับแฟนผมนะครับผมครับ
Okay, let's go.
โอเคครับผม มาแล้ว ซึ่งรอแฟนเป็นเวลานานมากครับ เพราะแฟนไปกดผิดยังไงไม่รู้ โอเคครับ ขอดูไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาเลยครับ โอเค อุ้ยเสียงดังเกินแล้วอุ้ยโอ้โห กำลังลดเสียงแล้ว โดนแล้ว โอเค ถ้าเล่น ไม่ค่อยเก่งก็ขออภัยนิดหน่อยครับ ก็ นี่ไงครับ บอกแล้วครับ เล่นไม่ค่อยเก่งครับผม อ่อนให้แฟนนิดหน่อยครับ โอเคครับ แฟนอยู่ตรงนี้เราก็ต้องปาระเบิดไปตรงนี้ครับ มาแล้ว นี่ครับ ไป <laughs> เห็นแล้วผม โอเค <laughs> แฟนผมเก็บ โดนไปแล้วครับสามศูนย์ก็ คลิปนี้ผมขอพูดมาตรงนี้เลยนะผม อยากให้ผมรีวิวตัว หรือ ยังไง อยากให้ผมรีวิวตัวก็ทักแชทมาได้ครับผม ชื่อเฟซผมชื่อว่า Suragiat นะ เอ้ยเดี๋ยวนี้ ผมแปะ อ๋อ <laughs> โอเคครับน้องมาให้ผมชื่อว่า Suragiat ครับ จดไว้นะครับ S U G A R I A T ครับ มันจะเป็นรูปผมเอ่อยืนอยู่ตรง เอ่อสะพานฮะ เออ ผมรู้ยืนตรงสะพานครับ โอเค เอ่อตรง ไอ้คำแนะนำประจำตัวครับ ไอ้ประวัติสังเขปครับผม มันจะเขียนว่าวันที่สิบเอ็ดของทุกเดือนครับ โอเคครับ แล้วก็โอเคครับโอเคเลยครับ แกล้งแฟนครับ พาพี่ไปเฉาะหลังเขากัน เอ้ย ไม่โดน เอ้ย ไม่โดน หลบก่อนครับหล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 บ เอ่อก็ขอเสียง เสียงนะผมนะโอ้โหกระตุกมากเลยครับ โอ้โห อ่ากระตุกจริงๆนะผม ถ้าคน เครื่องผมใช้ซัมซุง Galaxy เจ สอง โอเคครับ ตอนนี้ก็ตกครับ อยู่ไหนครับผม S U R A G I A T W O N G J N ครับ Suragiat Wongjan ชื่อเฟซผมครับ อยากติดต่อก็ แอดมาครับ เออถ้าจะแอดก็มาคอมเมนต์ ใต้คลิปเลยนะครับผม ถ้าจะแอดผมมา ผมแอดทุกรับแอดทุกคนครับ คนไหนที่แอดมา โอเคครับ ก็ตั้งการตั้งค่า การตั้งค่าก็ เป็นของผมเป็นค่าเริ่มต้นหมดเลยครับ ค่าเริ่มต้นหมดเลย โอเคครับผม โห เกือบตายครับ เกือบตาย โอ้โห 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 แฟนผมนี่ เล่นเก่งครับ เขาเลเวลสิบสองประมาณเลเวลสิบสองนะผม ผมจะไม่มีวันยอมแพ้ครับ โอเคครับไปผมแล้วครับผม อ้าว แฟนผมไปอาบน้ำครับผม ขอขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ